สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เปิดคลิปมาก็มาพบกับการล้างจานอีกแล้วค่ะ เป็นกิจวัตรประจำวันที่ขาดไม่ได้เลยเยอะมากก็ไก่ล้านตัววันนี้ว่าจะพาทุกคนไปทำอาหารเย็นกินกันด้วยนะคะ
จานคือ วัน
ไปดูกันนะคะว่าจะทำเมนูอะไรแรกฉันต้องกำจัดจานที่อยู่บนกองนี้ให้หมดก่อนล้างไปเรื่อยๆนะคะ
เริ่ม ล้าง
พูดคุยไปด้วยคลิปมาทีไรช่วงนี้ก็จะเห็นแต่ตอนล้างจานบ่อยๆที่สุดแล้วแหละเช้า
ถ่าย ล้างค่ะ
ล้างเที่ยง ล้างเย็น ล้างค่ำ โอ้ยจานเยอะมากจ้ะแม่ นี่นะคะ จานก็คือล้างไม่เสร็จเลยค่ะ ผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้วยังล้างไม่เสร็จเลย ยังถูๆไถๆอยู่เลยจ้าทุกคนก็ช่วยทำงานนะคะ
ทุกค่ะ
ทุกคนในบ้านก็ช่วยทำงานค่ะ น้องก็ช่วยกวาดบ้าน ส่วนพ่อจ๋าแม่จ๋าก็ทำงานบ้านนะคะ ก็คือทำบ้านนะคะปูกระเบื้องนู่นนี่นั่นนะคะ
พ่อจ๋าก็
แม่จ๋าก็ปลูกต้นไม้ค่ะ หลังจากที่เราล้างน้ำยาล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ให้เราล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ แล้วก็จะไปจานไปเก็บ มาตากผ้ากันค่ะ สะบัดแต่ละทีนึกว่าจะกระเด็นใส่หน้าผ้าธรรมดาแล้วก็ซักตากตั้งแต่กลางวันแล้วนะคะ
เสื้อ
แต่ว่าชุดขาวเราแช่ไว้นะคะ เราก็เลยมาซักที่หลังนะคะ เพราะว่ามันซักเครื่องไม่ได้มันจะไม่สะอาดค่ะ
เสื้อผ้าขาว
ไม่ว่าจะเป็นชุดยูนิฟอร์มนักเรียนชุดกีฬาสีขาวของน้องของหนูเอ่ยหรือว่าของพ่อแม่ก็จะเป็นชุดไปวัดชุดอะไรนะคะ ชุดไหว้พระก็จะมาซักค่ะ ซักมือเอานะคะ แยกซักต่างหากนี้ก็มีอากาศแดดนะคะ
ช่วง
แดดเหมือนจะฝนจะตกเลยค่ะ ตอนถ่ายคลิปก็คือมีฟ้าร้องนะคะ ส่วนตอนเย็นมาก็มีฝนตกแป๊บหนึ่งฝนก็ตกไม่นานนะคะ
ค่ะ
ตกแป๊บเดียวก็หยุดตกแล้วค่ะก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ
ช่วงนี้
อยู่แต่บ้านทำแต่งานบ้านเลยค่ะ เพราะว่าต้องทำบ้านไปด้วยนะคะ แล้วก็ต้องคอยกวาดคอยเช็ดคอยถูค่ะ แล้วก็สกปรกเหมือนเดิมคือช่วยไม่ได้บรรยากาศก็ดีนะคะ
แต่ค่ะ
ลมมาอากาศเย็นสบายค่ะ แต่แดดก็ร้อนนะคะ ร้อนแบบตับแทบแตกบางวันก็คืออากาศร้อนมากเลยนะคะบางวันฝนก็ตกด้วยค่ะ
เลยค่ะ แต่บาง
แต่ว่ามันก็แรงนะคะ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ฟ้าร้องค่ะ ฝนก็ตกกระปีกระปอยค่ะนี้ซักเสื้อขาวเยอะมากเลยค่ะ
บอกเลยว่าวันนี้
เสื้อขาวคือแบบเยอะมาก ทั้งของพ่อของแม่ของหนูของน้องนะคะ ปกติซักแค่สองสามตัวค่ะ วันนี้ซักเกือบสิบตัวไปสะบัดมาเสื้อผ้าจะเปียกแล้วจ้า
สะบัดแน่
สะบัดแต่ละทีนึกว่าจะกระเด็นเข้าปากค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่กระเด็นเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราสะบัดเบาๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นกันค่ะ มาเช็ดเตาแก๊สกันจ้า มาทำความสะอาดเตาแก๊สนะคะ นี้เราก็ทำความสะอาดบ่อยอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เตาแก๊สทำทุกวันสกปรกทุกวัน เพราะว่าเราก็ต้องมาทำอาหารนะคะ นี่นะคะ ปกติเราก็จะเช็ดเฉพาะขอบตรงนี้นะคะ ไม่ได้เช็ดเข้าไปข้างในนะคะ แต่วันนี้เราเห็นสกปรกมากค่ะ เราเพิ่งมาเห็นนะคะ ปกติไม่ได้ดูค่ะ เช็ดแต่ข้างนอกค่ะ ก็เลยจะมาเช็ดข้างในด้วยนะคะ
ส่วนใหญ่
ก็จะเป็นพวกคราบน้ำมันคราบอะไรจากกระทะนะคะ เพราะว่าเราไว้ทอด อาหารไว้ต้มไม่แกงนะคะ เตาแก๊สแต่สารพัดประโยชน์เลยค่ะไม่ค่อยใช้เตาฟืนนะคะ
เพราะว่า
ใช้เตาแก๊สน้ำมันอะไรก็กระเด็นหกใส่เตาบ้างค่ะก็เลยจะมาทำความสะอาดถูๆไถๆไปนะคะทำความสะอาดแบบสะอาดเลยค่ะ
วันนี้
ก็ไม่ได้สะอาดมากนะคะ สะอาดพอที่จะสะอาดได้ค่ะความสะอาดเตาแก๊สนะคะ
เราทำ
เราก็ใช้สกอตไบรท์ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาเช็ดนะคะ หรือว่าใครจะใช้ทิชชู่เปียกอะไรก็ได้นะคะ ถ้ามีนะคะก็ใช้นะคะ แต่ไม่ต้องชุบน้ำยาอะไรเลยค่ะ ใช้น้ำเปล่าเช็ดเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิมนะคะ
เช็ดค่ะ
แล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่เป็นอันตรายพ่อจ๋าก็ยังทำงานไม่เสร็จแล้วค่ะ
พ่อ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วพ่อจ๋าก็ยังทำงานอยู่ค่ะ ลูกน้องก็กำลังจะเลิกแล้วนะคะต่อไปค่ะไม่มีอยู่นี่ค่ะ
ทำงาน
เดี๋ยวเราจะมารีวิวแตงโม แตงโม แตงโมให้ดูนะคะ แล้วก็แตงน้ำเต้าค่ะ แตงฟักนะคะ เรียกว่าลูกน้ำเต้านะคะ พูดผิดนะคะ นี่นะคะ ลูกน้ำเต้ามันก็มีหลายรูปทรงเลยนะคะ ป้าลาเอามาให้ค่ะ มีทั้งลูกทรงกลมลูกทรงแบบนี้นะคะ อวบๆตอนค่ำว่าจะมาลวกกินด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าจะมาต้มกินนะคะ น่าจะอร่อยหวานฉ่ำนะคะ เป็นน้ำเต้าแล้วก็แตงโมที่ปลูกมาจากธรรมชาติเลยค่ะ แกน่าจะปลูกมาจากนานะคะแตงโมก็คือลูกเล็กตะมุตะมีมากเลยค่ะน้ำเต้าก็คือปลอดสารนะคะ
แตง
กับแตงโมค่ะค่ะ
มา
เดี๋ยวจะไปทำอาหารเย็น เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเอาหมูออกจากตู้เย็นก่อนค่ะ เป็นหน้ากากหมูนะคะ เพิ่งสั่งมาเลยค่ะ เพิ่งสั่งมาตอนกลางวันนะคะ เขามาส่งค่ะสดใหม่ๆเลยค่ะ
สด
เป็นหน้ากากหมูเริ่มแรกเราก็จะเอาหน้ากากหมูมาล้างทำความสะอาดก่อนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปล้างนะคะ ชิ้นมันใหญ่มากเลยค่ะ ก็เลยจะหั่นก่อนนะคะ มันจะได้ล้างง่ายๆค่ะนี้ก็คือเป็นมีดที่แม่จ๋ากับพ่อจ๋าไปยโสมานะคะ
มีด
ไปวัดหลวงปู่แสงนะคะ แล้วขากลับเลยแวะซื้อค่ะ มันเป็นมีดสแตนเลสนะคะ ก็ค่อนข้างมีราคาเลยค่ะ ราคาเป็นร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าใช้คมมากเลยนะคะ ไม่เหมือนมีดปกติค่ะ มันก็เลยราคาแพงนะคะ แล้วก็จะเอาหน้ากากหมูมาล้างทำความสะอาดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้น ไม่ต้องหั่นเล็กหั่นใหญ่นะคะ หั่นพอที่จะเอาไปย่างได้ค่ะ เอาไปหมักได้นะคะครึ่งเฉยๆค่ะ
แค่ผ่า
แล้วก็เอาใส่หม้อเก็บไว้เหมือนเดิม ว่าตอนที่เราย่างเสร็จแล้วเราค่อยเอามาหั่นอีกทีนะคะ จิ้มกินกับน้ำจิ้มแจ่ว จิ้มกินกับตำถั่วน่าจะอร่อยค่ะ มีดคือคมมากเลยนะคะ ไม่ต้องออกแรงมากก็เอาออกได้แล้ว นี่ก็จะเห็นเราทำนู่นทำนี่กินกับส้มตำบ้างตำถั่วบ้างค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังฮิตเมนูนี้อยู่ค่ะ มาหมักหน้ากากหมูกันค่ะ เริ่มแรกใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมตำนะคะ เราใส่เยอะเลยค่ะ เพราะว่ามันจะได้หอมๆนะคะ พอดีว่าชอบกินกระเทียมค่ะ มันจะได้กลมกล่อมใส่เกลือลงไปนะคะ ตามไปด้วยผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ซอสนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ขยำขยำขยำนะคะ ใส่พอประมาณนะคะ ไม่เยอะไม่มากเกินไปค่ะ เยอะไปก็จะเค็ม ใส่น้อยเกินไปก็จะไม่มีรสชาติค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ แล้วก็ขยำขยำค่ะ
หมักหมูใส่แค่นี้เลยค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรมากเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นต่อ
น้องกำลังหว่านข้าวให้ไก่กินนะคะ เป็นข้าวปลายนะคะกำลังหว่านข้าวให้ไก่กินอยู่ค่ะ ขยันจริงๆเองไม่ชอบกินข้าวค่ะ
ตัวเอง
แต่ชอบเอาข้าวให้ไก่ให้หมากินนี่แหละเนาะน้องมาปางเปรี้ยวก็เป็นอย่างนี้นี่เอง มาค่ะมาก่อไฟกันค่ะ มาดังไฟนะคะ เป็นคนดังอีกแล้วนานๆจะได้ดังทีเริ่มแรกก็จะเอาฟืนที่น้องเก็บมาให้นะคะ
แล้ว ค่ะ
มาก่อกันนะคะ มาประกบกันให้เป็นแบบรูปร่างที่เราเห็นเลยค่ะ แล้วก็จุดไฟลงไปนะคะ โดยที่ใช้ยางไม้ค่ะ โอ้ยไฟจะมอดแล้วจ้ารีบใส่ถ่านลงไป แอบบอกนะคะ ตอนที่เราดังไฟนะคะ เราได้จุดไฟใหม่สองรอบค่ะ รอบแรกมอดค่ะ ไม่ติดเลยถ่านเราเต็มตะกร้าเลยนะคะ
ค่ะ
สวยด้วย ซื้อมาค่ะไม่ได้เผาเอง นี่ค่ะย่างหมู ย่างหน้ากากหมูนะคะ ผ่านมาอีกทีหมูจะสุกแล้วจ้าฉ่ำๆเลยค่ะ อาจจะมองไม่ค่อยดูไม่ค่อยออกนะคะ เพราะมันมืดมากยืนอยู่คือกลิ่นหอมโชยจมูกคือหิวข้าวมากเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะต้มน้ำเต้า น้ำเต้าคือหวานนะคะ อร่อยด้วย
กับ
ข้าวเย็นวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ย่างหน้ากากหมูนะคะ กินกับข้าวเหนียวแล้วก็ตำถั่วแบบอร่อยแซ่บๆจ้า แล้วก็ต้มน้ำเต้านะคะเย็นวันนี้ก็กินแบบง่ายๆเลยค่ะ
มื้อ
เป็นเมนูอีสานบ้านเฮาค่ะ อร่อยเต็มสิบไม่หักค่ะ ใครอยากจะกินมากินข้าวด้วยกันนะคะ ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดเวลานี้ค่ะ แต่พอดีฝนตกค่ะ ก็เลยน่าจะเลื่อนไปวันพรุ่งนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มื้อเย็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย